สวัสดีครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า คือโรคที่เกิดจากอะไร หากติดเชื้อแล้วมีอาการยังไงบ้าง สามารถรักษาได้หรือไม่ และมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ณ ใจกลางเมืองแห่งหนึ่ง มีนักศึกษาคนหนึ่งกำลังเดินทางเพื่อไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัย และได้เจอกับคุณหมอ ซึ่งกำลังให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กับประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมา ทำให้นักศึกษาคนนี้เกิดความสงสัยและอยากเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากคุณหมอ โดยได้เข้าไปทักทายและถามคุณหมอ
สวัสดีครับ คุณหมอ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คืออะไรเหรอครับ
โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง มีการระบาดอย่างมากที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนในช่วงปี สองพันสิบเก้า ในตอนนั้นเรารู้จักในชื่อของไวรัสอู่ฮั่น ก่อนที่จะมีการระบุในภายหลังว่าเป็นเชื้อไวรัสตระกูลโคโรนา แต่ว่าไวรัสตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งยังไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน ต่อมาทางองค์การอนามัยโลกจึงได้มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการให้กับโรคนี้ว่าโควิด สิบเก้า โคโรนาไวรัสนั้นเป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคได้ทั้งในคนและในสัตว์อื่นด้วย ยิ่งถ้าเป็นสถานที่ซึ่งมีการรวมตัวของสัตว์ที่มีความหนาแน่น ขอยกตัวอย่างเช่น ตลาดค้าสัตว์ต่างๆ เป็นต้น และต้นตอการแพร่ระบาดก็อาจจะมาจากสัตว์ปีกก็ได้ เช่น นก หรือค้างคาว หรือไก่ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น วัว ม้า แมว หนู หรือแม้กระทั่งอูฐ ไม่เว้นแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานก็คืองู และโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งมีการค้นพบ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เจ็ด ต้นตอของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นี้ มาจากค้างคาวที่พบในประเทศจีน โดยเกิดจากการผสมระหว่างโคโรนาไวรัสในค้างคาวกับโคโรนาไวรัสในงูเห่า และก็กลายพันธุ์มาเป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า และแพร่เชื้อมายังคนในที่สุด และการที่โคโรนาไวรัสนี้ติดมายังคนก็ต้องมากับละอองจากการไอหรือจาม หรือสารคัดหลั่งจำพวกน้ำมูก น้ำลาย หรืออุจจาระ เพราะโคโรนาไวรัสนี้ไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆได้ และคนที่ได้รับเชื้อก็จะได้รับโดยการสูดดมละอองเหล่านี้ที่อยู่ภายในอากาศ ซึ่งเชื้อก็จะเข้าไปในทางเดินหายใจ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือ covid-19 นี้สามารถแพร่เชื้อได้จากการสัมผัสได้ด้วย เช่น การจับสิ่งของ แล้วมาสัมผัสเยื่อบุต่างๆภายในร่างกาย เช่น การขยี้ตา หรือการหยิบกินของเข้าปาก ก็สามารถติดเชื้อ covid-19 ได้เช่นกัน และเมื่อเชื้อไวรัสผ่านเยื่อบุต่างๆ จนทำให้มีการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ เช่น เซลล์เยื่อบุหลอดลม ถุงลม และก็ปอด และเมื่อเชื้อไวรัส covid-19 เข้าสู่ร่างกายคนเราแล้ว เชื้อไวรัสจะค่อยๆ มีการเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ มีการเจริญเติบโตในเซลล์มนุษย์ จนก่อให้เกิดโรคขึ้นมานั่นเอง
แล้วอาการของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีอาการอะไรบ้างครับ
อาการของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อาการของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่พบได้บ่อย หนึ่ง มีไข้ มีอุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยบางรายอาจไม่มีไข้เลย สอง มีอาการทางเดินหายใจข้อใดข้อหนึ่ง ซึ่งบางคนอาจจะมีเพียงอาการเดียวหรือมากกว่านั้น คือเจ็บคอ ไอ มีน้ำมูก หายใจเร็ว หายใจลำบาก หอบเหนื่อย จมูกไม่ได้กลิ่น หรือลิ้นไม่รับรส สาม อาการอ่อนเพลีย และอาการอื่นๆที่พบได้บ้างนอกจากมีไข้สูง ร่วมกับอาการทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ในผู้ป่วยหลายรายยังมีรายงานพบอาการเหล่านี้ด้วย แต่เป็นเพียงอาการร่วม ไม่ใช่อาการแสดงหลักของโรค เช่น ปวดหัว ท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน ปวดเมื่อย ปวดกล้ามเนื้อ ตาแดง มีผื่นขึ้น หากรุนแรงอาจมีอาการปอดอักเสบ ทั้งนี้ให้พิจารณาอาการหลักของโรคคือ มีไข้และมีอาการทางเดินหายใจก่อน และหากต้องการตรวจสามารถเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ทันที
แล้วถ้าติดเชื้อขึ้นมาจะสามารถรักษาให้หายได้ไหมครับ
การรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ครับ การรักษาเริ่มตั้งแต่การเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยนอนโรงพยาบาลอย่างน้อย สิบ วัน หรือสังเกตอาการ ซึ่งจะดูแลรักษาและพิจารณาโดยการให้ยาตามอาการ รวมถึงการให้ยาต้านไวรัสชนิดต่างๆ ตามอาการและระดับความรุนแรงของผู้ป่วย
วิธีการป้องกันตัวเองจากโคโรนาไวรัสหรือ covid สิบเก้า มีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
การป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การป้องกันสามารถปฏิบัติได้โดยยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อป้องกันตนเองดังนี้ D คือ Social Distancing เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร เลี่ยงการอยู่ในที่แออัด M คือ Mask Wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H คือ Hand Washing ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ T คือ Testing การตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจหาเชื้อ covid-19 ในกรณีที่มีอาการเข้าข่าย และ T สุดท้ายคือ ไทยชนะ สแกนไทยชนะก่อนเข้าและออกสถานที่สาธารณะทุกครั้ง เพื่อให้มีข้อมูลในการประสานงานได้ง่ายขึ้น จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นานาประเทศทั่วโลกจึงมีการพัฒนาวัคซีน ซึ่งเป็นเครื่องมือในการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งขณะนี้มีการให้วัคซีนในทุกประเทศของทั่วโลก ซึ่งเทคโนโลยีการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีการศึกษาในมนุษย์ในขณะนี้แบ่งออกเป็นสี่กระบวนการหลักคือ หนึ่ง วัคซีนชนิดพันธุกรรม ได้แก่วัคซีน ดี เอ็น เอ หรือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่น วัคซีนไฟเซอร์ และวัคซีนโมเดอร์นา สอง วัคซีนชนิดใช้ไวรัสเป็นพาหะ เช่น วัคซีนแอสตราเซเนกา สาม วัคซีนที่ทำจากโปรตีนชนิดหนึ่งของเชื้อ เช่น วัคซีนโนวาแวค และ สี่ วัคซีนชนิดเชื้อตาย เช่น วัคซีนซีโนแวค และวัคซีนชิโนฟาร์ม ซึ่งประเทศไทยมีนโยบายการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า แก่ประชาชน ตามข้อบ่งใช้ของวัคซีนแต่ละชนิดในเอกสารกำกับยา ซึ่งมีเป้าหมายให้วัคซีนครอบคลุมประชากรไทยอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีระดับภูมิคุ้มกันที่สามารถป้องกันการป่วยรุนแรงจากเชื้อกลายพันธุ์ได้ และประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง อย่าลืมปฏิบัติตามกันด้วยนะครับ